กับช่อง Caffeine 158 นะครับ ก็เป็นช่องที่ รีวิวนะครับ อุปกรณ์แคมปิ้ง อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านที่ผมใช้อยู่แล้วก็ใช้ดีผมก็ อยากบอกต่อ นะครับ แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับ อาชีพการเพาะเห็ด นะครับ หลังจากที่ผม เก็บเห็ดส่งแม่ค้าเสร็จนะครับ ผมก็จะใช้เวลาส่วนหนึ่งเนี่ย มาทำรีวิว นะครับ ก็ขายสินค้าออนไลน์ด้วย วันนี้ ผมสั่งขาตั้งกล้องมานะครับ เวลาออกไปเที่ยว ก็จะได้ ไม่ต้องให้คนอื่นมาช่วยถ่ายให้นะครับ ก็จะได้เก็บภาพบรรยากาศนั่งกัน แล้วก็อันนี้มันเป็น บลูทูธด้วยนะครับ ก็คือ ง่ายเลย เราอยากจะกดถ่ายเราก็สั่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันครับว่าข้างในเป็นอย่างไร ผมสั่งมาในราคาประมาณ 400 นะ 400 หน่อยๆนะ 410 บาทนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าผมสั่งรุ่นอะไรมานะ แล้วก็วัสดุมันเป็นยังไง ดีหรือเปล่า เห็นคนสั่งกันเยอะครับ ผมก็เลยสั่งบ้างนะ ผมชอบดูรีวิวนะ คนอื่นสั่งผมก็สั่งบ้างนะ ก็จะเริ่มทยอยสั่งแล้วครับ บางทีทำคลิปทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ต้องมีขาตั้งครับ ต้องมีขาตั้ง มีไมค์นะ เดี๋ยวไมค์ผมก็สั่งไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มา เดี๋ยวถ้ามาแล้วเดี๋ยวผมมาลองทดสอบ ลองแกะกล่องให้ดูว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ครับ ผมว่าราคามันไม่แพงนะ ผมก็ทำเล่นสนุกสนุกนะ ผมทำลง YouTube ทำลงในกลุ่มเพื่อน Facebook อย่างเงี้ยนะครับ ก็ เอาไว้แก้เบื่อครับ ก็เลยเริ่มหาซื้ออุปกรณ์ไอ้นู่นไอ้นี่มาเล่น แต่ว่าผมเน้นเอาไม่แพงนะ เอาแบบราคา 300-400 ประมาณเนี้ยครับ เขาให้มาคู่มือนะครับ เป็นภาษาจีน เป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นถุง ใส่ขาตั้งกล้องมาให้ด้วยนะครับ ก็รูด นี่ครับ ปั๊บ นี่ โอ้ มีถุงสะพายมาให้ด้วยนี่ผมก็ว่าแจ๋วแล้วนะ กับราคา 410 บาทนะครับ มาดูกันเป็นยังไง ผมลืมบอกครับ ยี่ห้อนี้ครับ ยี่ห้อนี้ นะ รุ่นอะไร รุ่น VCT 5208 นะครับ มันอ่านว่าอะไร ยังเต็งหรืออะไรไม่แน่ใจเนาะอ่ะ ลองไปออกสำเนียงกันดูผมไม่แน่ใจนะครับ โอ้ ผมว่าวัสดุดูดีครับ ดูดีเลย ดูดีเลย ผมจะเอามาติดกับ iPhone นะครับ ผมใช้ iPhone 7 Plus อยู่นะครับ นี่ไงที่ผมต้องการ ไอตัวนี้ครับคือตัวหนีบโทรศัพท์นะ เดี๋ยวผมลอง ไอ้นี้ก่อน ตรงไหนเอ่ย ปั๊บ ปั๊บ นี่ หมุนก่อนเนาะ ปั๊บ นี่ครับ อันนี้กางออกมาได้ นี่จะเป็นทรงนี้ คือตัวนี้ผมชอบตรงที่ว่ามันหมุนได้นะ ถ้าเราอยากจับภาพพาโนรามาเนาะ เราขาตั้งวางไว้เนาะ เราก็หมุน ค่อยๆหมุน มันก็จะไม่สั่นครับ มือมันจะไม่สั่นนะ ผมชอบนะ เนี่ยที่ดูแล้วนะ เราค่อยๆหมุนเก็บภาพบรรยากาศนะ มือไม่สั่น และตัวนี้ที่ผมต้องการก็คือ ผมใช้มือถือ ในการถ่าย มันกว้างครับ มันรับจอภาพได้ iPhone 7 Plus นะ รับได้นะ โอ้ ผมชอบเลย ตอนแรกลุ้นนะว่าจะได้หรือเปล่า เห็นเพื่อนๆเขาบอกว่าเอ้ยใช้ได้นะ ผมเลยโอเคแจ๋ว นี่ครับ มันก็จะเป็นตัวหมุน ใครมีกล้องแบบอื่นนะ DSLR หรือว่าแบบอื่นนะ ใช้ด้วยกันได้นะครับ อันนี้ผมใช้กับมือถือผมก็ชอบตัวนี้นะ ถ้าไม่มีตัวนี้ผมก็ไม่เอานะนี่ นี่ครับ แล้วเราต้องการถ่ายใช่ไหมครับ เราก็เอาหน้าจอมือถือใส่เข้าไปครับ หน้าจอมือถือใส่เข้าไป หมุนล็อกครับ ปั๊บ นี่ก็จะได้รูปทรงประมาณนี้ นะ ได้รูปทรงประมาณนี้เสร็จ แล้วมันก็สามารถปรับก้มได้ด้วยครับ ก้มนะ ก้มหน้า หมุนซ้ายหมุนขวา หมุนซ้ายหมุนขวากลับกล้องอย่างนี้ก็ได้ หมุนซ้ายหมุนขวาปั๊บอันนี้อะไร ล็อกตะแคงเอียง แนวตั้งแนวนอนแบบนี้ก็ได้ครับโอ้ย โอเค ก็จะเป็นฟังก์ชันแบบกล้องมือโปรทั่วไปนะแต่ราคาประมาณนี้โอ้ยผมว่าแจ๋วมาก คาดว่า น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับคงไม่ใช่ พลาสติกนะพอดูแล้วแข็งๆมากนะ เสียงโลหะนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า รีโมท มาดูรีโมทก่อนนะครับรีโมทที่เขาแถมมาให้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมนี่ครับวัสดุเขาก็จะเป็นประมาณนี้นี่ไงใกล้ๆเลยนะ นี่ผมใช้ ลองสั่งมาเล่นดูครับไม่แพง นะนี่ไงตัวหนีบที่ผมบอก มันจะหนีบได้2แบบนะได้2แนวก็คือตอนนี้เป็นแนวนี้กับแนวนี้นะ เนี่ยมีรูให้2รูและอันนี้ก็คือหมุนหนีบกับ iPhone นะครับ อ่ะมาดูยี่ห้อกัน ที่ผมลองซื้อมาเล่นดูเป็นยังไง นี่ครับ yunteng VCT 5208 RM โอ้แจ๋วนะเนี่ย นี่ครับกับถุงผ้าด้วย ทำมาในราคาถูกมากคุณภาพก็โอ้ ใช้งานได้เลยล่ะครับใช้งานได้ใช้งานได้นี่ไง ปรับ เราอยากจะให้หลวมหน่อยก็หมุนซ้ายหมุนขวา หมุนครับหมุนเข้าไปเลยนี่โอเค เดี๋ยวมาดู รีโมทที่เขาแถมมาให้นะครับนี่ไง CR2032 นี่จะเป็นรีโมทแบบนี้นะครับ วิธีการใช้ รีโมทนะครับ มาที่โทรศัพท์ก่อนนะครับเราก็เปิดหน้าจอโทรศัพท์ครับ เปิดหน้าจอโทรศัพท์เสร็จนะครับไปที่ อะไรไปที่การตั้งค่าครับ อยู่ตรงไหนการตั้งค่าเครื่องนี้ ไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ เปิดสัญญาณบลูทูธครับ ของเครื่องเราเปิดสัญญาณบลูทูธ นะครับ แล้วก็ที่รีโมทนะครับด้านข้างเนี่ยจะมี สวิตช์ให้ปิดเปิดนะครับ ก็เราดันสวิตช์ไปที่เปิดแล้วครับ on ดันไปครับปั๊บ นี่ครับสัญญาณมันจะมาแล้วนะครับมันจะปล่อยสัญญาณ กับมือถือนะครับ มันจะเชื่อมกันเดี๋ยวเรามาดู นี่ไง มาแล้วครับ พอเปิดตัวรีโมทปุ๊บ ขึ้นยางเต็ง ขึ้นยางเต็งเสร็จแล้วนะครับ เชื่อมต่ออยู่ เชื่อมให้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองถ่ายรูปกันดูว่าได้ไหมนะครับ โปรแกรมถ่ายรูปปุ๊บ ปั๊บ นี่ครับ สมมุติเราจะถ่ายรูปนี้นะครับ อันนี้รีโมทเนาะ รีโมท ลองครับ 1 2 3เรียบร้อย ชัตเตอร์ทำงานแล้วครับ มากดดูปั๊บ นี่ครับ อ้าว อีกรูปหนึ่งครับ อีกรูปหนึ่ง อีกรูปหนึ่ง อันนี้เคาน์เตอร์กาแฟผมบ้างนะครับ รีโมทผมอยู่นี่ เดี๋ยวลองมาดูว่าสักกี่เมตร ผมอยู่ห่างมาประมาณ2เมตร3เมตรแล้วนะ ลองกดรีโมทดูครับทำงานไหม เรียบร้อย เสียงชัตเตอร์ดังแล้วครับ นะ โอเค ผมว่าชอบนะ ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูครับ เผื่อเพื่อนๆกำลังมองหาอยู่ ก็เป็นวิดีโอที่ประกอบการตัดสินใจเนาะอาจจะยาวเลยแหละนะครับ ก็เป็นเรื่องเล่าเอามาพูดคุยกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ด้านล่างไว้ให้นะ กว่าผมจะซื้อได้นี่ผมหาข้อมูลรอบด้านมาเหมือนกันนะ ไอ้นู่นไอ้นี่จนเป็นตัวที่ผมชอบแล้วกับราคาแค่นี้นะ ถ้าเพื่อนๆชอบหรือว่าสนใจอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ กับรุ่นนี้นะ เพื่อนๆลองไป search หาข้อมูลดูนะใน Lazada ไม่รู้แหละว่าร้านไหนอะไรยังไงลองไปค้นหาไปเปรียบเทียบราคากันดูนะครับ โอเค วันนี้ก็ Caffeine 158 นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้าไมโครโฟนไร้สายมานะครับ ก็เดี๋ยวเอามาถ่ายทอดเอามาแบ่งปันกัน เอามาเปิดกล่องดูซิว่ามันเป็นอย่างไรใช้ดีหรือเปล่า กับของที่ผมใช้ในราคาประหยัดนะครับ ผมเน้นราคาประหยัดนะมันนะเน้นราคาประหยัดนะครับ โอเค ขอบคุณครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ โอ้ใช้ดีนะครับ โชว์เราไม่ต้องไปกดนะนั่งถ่ายรูปเดี๋ยว นี่ครับถ่ายหน่อย1 2 3โชว์1 2 3โชว์โอเคครับผม